สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอนำเสนอนะครับ Subaru xv นะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้ปี สิบสี่ นะครับ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะฮะ มี สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด ถึงตัวปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เป็นกรดูดบนนะฮะ ระบบกรดูดบนนะครับ สวิตช์หน้าสวิตช์หลังนะครับ รีโมทเดิมได้ ปิดเงียบครับ มีสองจังหวะนะฮะ มีกรดูดบนด้วยนะฮะ นี่ครับ ระบบดูดบนนะฮะ อีกครั้งนะครับ ผ่านรีโมทเดิมได้นะฮะ ปลดล็อกสามทีนะฮะ เปิดก็เช่นเดียวกันนะครับ เปิดนะฮะ ปลดล็อกสามทีเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ปิดเงียบนะฮะ มาดูสวิตช์หน้านะครับ สวิตช์หน้า นี่นะครับ เป็นตัวที่ดีสุดนะครับ ฝาท้ายกรบนนะฮะ โอเคครับ Subaru xv นะครับ สิบสี่ หรือ สิบเจ็ด นะฮะ จากร้าน Kuruma นะครับ kurumamotor.com นะครับ ไทยคาย ดอท คอม นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า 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 สี่ แปด เก้า ครับ ขอบคุณครับ